เสี่ยเก่ง
สัตว์ใหญ่มาแล้ว สัตว์ใหญ่มาแล้ว
ปอกแล้ว อย่างก็อัน อย่างก็
ตัวที่สองของปีนี้แล้วครับ
ยังได้สักตัวเดียว
ป๋าบ้า ป๋าบ้า ยังมีตั้ง 7 กิโลอันนี้สินะ เออ เนี่ยครับ พอดูครับ ฟ้าทอ เดี๋ยวอาจารย์บอยมาช่วยซ้ำ <laughs> สุดยอด สุดยอด ยังคือ มาอีกหนึ่งตัวครับผม มาละ มาละ เอ้า ติดอะไร เดี๋ยวไปดูผลงานกันข้างล่างนะครับ มาแล้วครับผม ชมผลงานกันครับ ติดผักอะไรเนี่ย มา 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 ปลานิลนะครับผม ยังคือแหมแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ กันครับผม โอ้โห เต็มหัวครับ น็อกคาที่เลย โอ้โห เชี่ย อย่างใหญ่เลยนะครับ โอ้โห โอ้โห สวยงาม แล้วครับ โดนแล้วนะครับผม โดนแล้วครับ โอ้โห เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ โอ้ เดี๋ยวมารอดูผลงานกันครับผม มาแล้วครับผม โอ้โห ไซส์อย่างใหญ่อีกแล้วครับผม ดู บนสะพานหวานเจี๊ยบ โอ้ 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 ปลาหมออีกแล้วครับท่าน ตัวอย่างอ้วนเลยนะครับ ดูฝั่งนี้ โอ้โห อย่างใหญ่อย่างอ้วนเลยนะครับ อย่างคือแหมแล้ว
เอานะ จะปวดขัดสิ
ว่าไปก็โทร
เอาแล้ว
ตัวอุ้มลูกกัน เดี๋ยวมันเอานี่กัน
ใส่เก็บโลนี่เนาะ